ครับก็สวัสดีทุกๆคนนะครับที่เป็นเพื่อนกัน ไม่ว่าเพื่อนเก่าหรือเพื่อนใหม่และที่กำลังจะ เข้ามาเป็นเพื่อนมาติดตามนะครับ พัดลมมีปัญหา หม้อหุงข้าวมีปัญหามาปรึกษาได้หรือจะมาให้ซ่อมให้ก็ยินดีรับซ่อมครับ ร้านอยู่ ในซอยวัดแคตรงข้ามกับศาลาเขียวศาลาพักผู้โดยสารนะครับ สำหรับตัวนี้ก็เสร็จแล้วพร้อมส่งงานครับใช้งาน ได้เรียบร้อยแล้วพร้อมส่งงาน ครับเดี๋ยวจะพาดูทางหน้าร้านครับ นี่ครับศาลาเขียวศาลาพักผู้โดยสาร แล้วก็นี่ครับร้านผมอยู่นี่มี เติมลม ซ่อมพัดลมเนี่ยครับ พัดลมซ่อมรับซ่อมพัดลมหม้อหุงข้าว เครื่องปั่นผลไม้อะไรแบบเนี้ย ร้านอยู่ตรงข้ามกับศาลาพักผู้โดยสารศาลาเขียวเขาเรียกศาลาเขียวนะครับเพื่อนๆ ทุกๆคนถ้ามีปัญหาพัดลมมีปัญหาหม้อหุงข้าวมีปัญหาหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เกี่ยวกับมอเตอร์ไม่เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์อย่างพวกทีวีอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับ ก็มา หาได้ครับมาปรึกษามาซื้ออะไร อะไรก็มีไว้ขายครับหรือจะมาให้ซ่อมให้ก็ยินดีซ่อมให้นะครับ เปิดทุกวันครับถ้าไม่มีเหตุจำเป็นไปไหน ก็จะประมาณนี้สวัสดีครับขอบคุณทุกๆคนที่มาอุดหนุนมาเอาพัดลมมาให้ซ่อมหม้อหุงข้าวมาให้ซ่อม ก็สำหรับวันนี้ก็เสร็จแล้วหนึ่งตัวพร้อมส่งงานครับ